มีอะไรบ้างที่ทำให้คนรู้จักร้านเรา ก็คงจะเป็นหน้าตาผมแหละครับ ด้วยความหล่อ <laughs> พูดเล่น <laughs> งงเลยงงเลย การท้อแท้ไม่เคยอยู่ในสารระบบของพวกผมนะครับทุกงานเราตั้งใจอยู่แล้วนะครับ งานไหนที่พลาดเราก็ต้องกลับมาแก้ไขนะครับ ทุกการที่พลาดพลั้งก็คือประสบการณ์ สวัสดีครับ ตินชาวไทยครับ หรือเพื่อนๆเรียกกันอาร์ลักกี้ครับ ร้าน Lucky Shop มีผลงานอะไรที่โดดเด่นบ้างครับ ก็คงเป็นในทุกด้านของ วงการรถกระบะนะครับ หรือว่าวงการรถแต่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเองก็ มีแนวทางที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีการขายอะไรที่เน้นคุณภาพด้วยนะครับ แล้วก็มีงานติดตั้งที่คุณภาพด้วยครับเลย ผมคิดว่าไอ้จุดนี้น่าจะเป็นความโดดเด่นของร้านเรานะครับ ผลงานมีอะไรบ้างที่รู้สึกก็คือการทำรถแหละครับ แล้วก็เป็นพวกการแข่งรถทั้งความเร็วแล้วก็ความสวยด้วยครับนั่นนะคือสิ่งที่เรา มุ่งหวังพัฒนา แล้วก็เป็นสิ่งที่พวกเราภูมิใจที่ได้ทำสิ่งตรงนี้อยู่แล้วครับ ก็รางวัลอะไรบ้างที่ได้รับมาก็จริงๆผมก็ได้รับรางวัลมาก็หมดแล้วนะครับในสิ่งที่เราเลือกที่จะแข่งนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นด้านความเร็วแล้วก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ในด้านรถประกวดสวยงามนะครับ เราก็ได้แชมป์มา หลายรายการนะครับ ก็มีพวก ทุกรายการใหญ่ครับไม่ว่าจะเป็นรายการของ XO นะครับ Diesel War แล้วก็ได้แชมป์3 ปีติดต่อเนื่องกันมา แล้วก็มีพวกรายการอีกเยอะแยะนะครับ ที่เราส่งรถเข้าร่วมประกวดด้วยนะครับ รถคันไหนที่ทำมาแล้วรู้สึกภูมิใจสุดนะครับ ต้องบอกงี้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยพวกเราเองทุกคนนะครับ ภูมิใจทุกครั้งที่ได้รับมอบหมายความไว้ใจจากเจ้าของรถหรือว่าเพื่อนๆให้ทำนะครับ เราภูมิใจทุกคันอยู่แล้ว แต่ถ้าอย่างพวกคันที่อยู่ด้านหลังอะไรเงี้ยก็คือเราได้โอกาสเยอะหน่อยนะครับ ก็คือได้ทำในทุกๆด้านของรถอะไรเงี้ยก็ ทำให้สามารถเข้า ร่วมการแข่งขันประกวดหรือด้านความเร็ว ก็จะเป็นรถพวกด้านหลังอะไรเงี้ยที่เราได้รับโอกาสมากกว่าคันอื่นๆอะไรเงี้ยครับแต่ถามว่าภูมิใจทุกงานนะครับที่เพื่อนๆให้โอกาสนะครับแบรนด์สินค้าที่เราเลือกขายนะครับ หลักๆก็จะเป็นแบรนด์ที่มีมาตรฐานนะครับมีชื่อเสียงแล้วก็มีคุณภาพการันตีจากผลงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น อากานะคาร์บอนนะครับคัต BRC นะครับแล้วก็พวกหัวข้อต่อ HYB ต่างๆแล้วก็ยังมีแบรนด์อื่นอีกมากมายนะครับที่เราอาจจะพูดไม่หมดนะครับแต่ก็มีเยอะที่ให้เพื่อนๆมาแล้วมาเลือกสรรในช็อปของเราครับมีเยอะมากครับถามว่าเราทำแพงไหมนะครับ ทุกงานมีความยากนะครับ ทุก คุณภาพมีราคานะครับราคาที่ท่านจ่ายให้กับเรานะครับคุณก็จะได้งานคุณภาพกลับไปแล้วก็ได้สินค้าคุณภาพนะครับส่วนราคาเนี่ย ถ้าคุณเห็นของที่คุณได้นะครับกับคุณภาพที่คุณได้รับเนี่ย ผมมั่นใจว่าคุณไม่คิดว่ามันแพงหรอกครับ รถประกวดสวยงามคันไหนที่ตกแต่งราคาสูงที่สุด จริงๆชุดคันข้างหลังเนี่ยก็ ค่อนข้างจะสูงนะก็ เฉียด7หลักเหมือนกันนะครับทุกคันที่เราทำก็ เฉียดหมดอยู่ที่ว่า เขาจะเลือกที่จะให้เราเริ่มตั้งแต่ตรงไหนถ้าเริ่มตั้งแต่ศูนย์เลยมันก็จะเยอะนะครับถ้ามีอะไรมาบ้างแล้วก็อาจจะไม่เยอะมากอยู่ที่ว่าจะให้เราดูแลทั้งหมดเลยไหมหรือแค่ห้องเครื่องหรือ body หรืออะไรเงี้ยอยู่ที่เราตกลงกันครับอะไรมันก็มีตั้งแต่ ถูกกลางแพงแล้วแต่ว่าลูกค้าเลือกแบบไหนด้วยครับจริงๆมันก็อยู่ที่ของครับส่วนตัวเราเองก็ เป็นคนแนะนำแล้วก็ ชี้แนะว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับ อันดับหนึ่งเรื่องระบบน้ำมันก็ ผมคิดอย่างนี้ครับว่าถ้าเราใช้สินค้าคุณภาพนะครับแบรนด์คุณภาพให้กับลูกค้านะครับ มันก็จะตอบโจทย์ของมันเองว่าเฮ้ยถ้าเราใช้วัสดุดีเนี่ยมันก็จะทำให้การทำงานเนี่ยง่ายขึ้นนะครับแล้วก็อุปกรณ์ดีงานที่ออกมาก็จะดีครับ นะครับแล้วเราเองก็มีพวกหัวข้อต่อของ HYB นะครับระบบน้ำมัน HYB Regulate ต่างๆเนี่ยซึ่งมัน ค่อนข้างจะคุณภาพอยู่แล้วทั้งราคาทั้งมาตรฐานตัวสินค้านะครับแล้วก็เราเองก็ มีรูปแบบการจัดวางนะครับแล้วก็มี พวกอะไหล่ในสต็อกค่อนข้างจะเยอะรูปแบบการทำนะครับมันก็เลยออกมาได้หลายรูปแบบไม่จำเจนะครับแล้วก็ได้คุณภาพที่ระบบที่ถูกต้องนะครับได้สินค้าที่ดี ถูกแบบนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเราเองก็กลายเป็นว่าได้ทำงานที่ดีลูกค้าก็ได้งานที่ดีก็เลยเป็นปากต่อปากว่าร้านเราทำระบบน้ำมันหรือว่าพวกหัวข้อต่ออะไรเงี้ยเป็นอันดับต้นๆอะไรเงี้ยครับมีโปรเจกต์อะไรไหมก็ มีแน่นอนครับอย่างคันข้างหลังก็เป็น 2020 นะครับซึ่งเราเองก็อุบงานไว้สักพักใหญ่ๆแล้วเดี๋ยวกะว่าหลังโควิดซาเนี่ยก็ เดี๋ยวจะปล่อยโปรเจกต์นี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันครับก็คร่าวๆตอนนี้ก็สัก 60-70% ละเหลือเก็บรายละเอียด body อีกนิดหน่อยก็ ปล่อยงานได้แล้วครับ ทำไมเราต้องเลือกแบรนด์อากานาคาร์บอนนะจริงๆ ที่ช็อปเราเองนะครับก็จะเลือกขายของที่เราใช้ด้วยนะครับเราใช้ดีเราก็เลยกล้าขายนะครับอย่างอากานะเนี่ย ทางเราเองก็เลือกใช้มานมนานและเป็น10 ปีแล้วครับก็เห็นถึงคุณภาพของงานนะครับแล้วก็ความสวยงามที่พัฒนาอยู่ตลอดเวลาเนื้อผ้าเอกลักษณ์ต่างๆนะครับที่ชัดเจนในแบรนด์อากานะเนี่ยครับนี่คือหนึ่งสิ่งเลยที่เราเลือกที่จะ ขายแบรนด์นี้นะครับแล้วก็ มีแบบใหม่ๆออกมาตลอดให้ลูกค้าได้เลือกเล่นอะไรเงี้ยโปรเจกต์รถ drag เป็นยังไงบ้างก็ ตอนนี้ก็มีอยู่หลายคันนะครับถ้าอย่างไอ้คันล่างนี้ก็เป็นเคยเป็น F5 นะครับแต่ว่าตอนนี้คือกติกามันมีการเปลี่ยนในรุ่นครับเดี๋ยวเราก็ตอนนี้ก็กำลังรวบรวมอะไรแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะขยับตามรุ่นที่เราจะใช้วิ่งในปีนี้นะครับ ร้าน Lucky Shop ทำดีเซลเดียวจริงๆไม่ได้ทำแค่ดีเซลนะครับรถเก๋งเบนซิน อะไรอย่างเงี้ยทำหมดครับซึ่งที่เป็นรถแต่งไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ถ้าเรามีเวลานะครับหรือว่าชอบในสิ่งเดียวกันผมก็ทำให้ได้หมดมาร่วมสนุกกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมรับทำตั้งแต่อุด EGR นะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ตั้งแต่โหลดตั้งแต่ภายนอกภายในตั้งแต่ชิ้นเล็กๆครับเราให้บริการหมดว่าจะเป็นการดูแลเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองอากาศกรองน้ำมันเครื่องกรองโซล่า ไอ้พวกเนี้ยเรายินดีให้บริการทุกจุดเลยครับ โปรเจกต์ถ้าอยากทำรถแข่งครับถ้าในโปรเจกต์ drag ครับก็ จริงๆก็ได้หมดทุกรุ่นนะ ทุกมัน ลูกค้าอยากสนุกรุ่นไหนก็บอกเราดีกว่าครับรถประกวดสวยงามก็ถือว่ามาสนุกด้วยกันดีกว่าครับ ก็มีโปรเจกต์ในหัวอีกเยอะครับที่ยังอยากทำก็ถ้ามีโอกาสก็คงจะใส่เต็มทุกคันอยู่นะครับตอนนี้ลัคกี้ของเราก็มี2ที่นะครับก็คือโซนตรงเนี้ยที่เราเป็นโซนติดตั้งแล้วก็ทำรถนะครับ ก็จะอยู่ด้านนอกของตลาดพูนทรัพย์นะครับอย่างสาขาแรกที่เพื่อนๆรู้กันก็คืออยู่ในตลาดพูนทรัพย์ก็ยังให้บริการปกตินะครับก็คือมีการขายของปกตินะครับมีงานติดตั้งปกตินะครับก็ตรงนี้กับที่แรกก็ห่างกันประมาณ 2-3 นาทีครับเพื่อนๆก็สะดวกเข้ามาใช้บริการสาขาไหนก็มาได้เลยครับ ผลงานที่ทำแล้วท้อแท้ครับจริงๆ ไม่มีนะ ไม่มีครับไม่ว่าจะเป็น ผลงานหน้าร้านการติดตั้งหรืออะไรต่างๆนะครับการท้อแท้ ไม่เคยอยู่ในสารระบบของพวกผมนะครับ ทุกงานเราตั้งใจอยู่แล้วนะครับงานไหนที่พลาดเราก็ต้องกลับมาแก้ไขนะครับทุกการ ที่พลาดพลั้งก็คือประสบการณ์นะครับทุกอย่างมันพัฒนากันได้ครับนั่นนะครับผมเองก็เลยอย่างพวกผมก็ไม่ค่อยท้อแท้กับอะไรอยู่แล้วครับ ก็ฝากถึงคนที่ชื่นชอบชื่นชมนะครับผลงานของ Lucky Shop เรานะครับก็ ต้องฝากบอกว่าต้องขอบคุณมากๆเลยครับที่ สนับสนุนเราแล้วก็ให้กำลังใจแล้วนะครับก็ ถึงแม้จะไม่ได้อุดหนุนกันหรือไม่ได้มาที่ร้านนะครับแต่ถ้าเกิด การคอมเมนต์หรือการให้กำลังใจต่างๆก็ถือว่าเป็นประโยชน์แก่การทำรถของพวกเราแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆครับที่ ติดตามผลงานของพวกเรานะครับและให้กำลังใจพวกเราครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากเข้ามาใช้บริการ Lucky Shop ของเรานะครับก็ เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะสอบถามมาก่อนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Fanpage อะไรเงี้ยก็ Lucky Shop Racing นะครับ เข้ามาพูดคุยกันครับ หรือว่าจะเป็นการโทรมาก็ 085 ครับ 121 9658 นะครับ หรือว่าอยากแวะ walk in เข้ามาเดินเล่นมาดูรถมาดูอะไรก็มาได้ทั้งสองที่ครับ ทั้งตลาดพูนทรัพย์แล้วก็ ที่ที่2ร้านนอกตรงเนี้ยครับ ก็ใกล้ๆกัน นะครับ หรือว่าเพื่อนๆมาไม่ถูกก็เข้าไปดูแผนที่ใน Facebook ก่อนก็ได้ครับ